เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผมใน SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะฮะก็วันนี้ผมจะมารีวิว map นั่นเองนะฮะก็เป็น map ที่เกี่ยวกับอ่า furnace หรือเตาเผานั่นเองนะซึ่งมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะก็ <laughs> เนื่องจากไม่ได้ลงคลิปนะเพราะ YouTube แม่งเข้าไม่ได้เป็นหาเหวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ขออภัยด้วยนะอันนี้โอเค นะฮะเราไปดู map นี้ก่อนนะฮะซึ่งคุณสมบัติของ map นี้นะเราสามารถที่จะ ยังไงอะ เผาเพชรอะเออเผาเพชรให้กลายเป็นเพชรได้นะก็น่าจะงงนิดนึงนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด map นี้ไว้เลยนะซึ่งเราเกิดมานะก็จะอยู่กับ วงจรอะไรไม่รู้สักอย่างนะตรงนี้นะครับผมนะก็ทำการกดสวิตช์ไปนะฮะแล้วก็ไปดูนะว่ามันทำงานหรือเปล่านะถ้ามันกระพริบไฟอย่างนี้แสดงว่ามันทำงานแล้วนะครับผมนะก็ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม ทำไมต้องมาเผาเพชรเลยเวลาขุดปุ๊บก็ได้เพชรมาเลยไม่ใช่เหรอนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองเอาแร่อื่นมาด้วยนะเอ่อแร่ทองที่เผามรกตนะลองดู redstone ลองดูนะฮะ ไอผมจะลองไอพวกที่มันขุดแล้วมันไม่ได้เออนะ ขุดแล้วมันไม่ได้ต้องไปเผาต่อนี่คือผมไม่เอามานะแต่ผมจะลองทดลองแค่ไอที่ขุดแล้วมันจะได้เป็นแร่มาเลยนะครับผมนะก็โอเคอันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า เฮ้ย โอเคเราใส่เชื้อเพลิงไปแป๊บนึงนะ โอเคแล้วก็ใส่ตรงนี้ <laughs> ถ่านเผาถ่านได้ถ่านนะโอ้โหแม่งไม่คุ้มเลย <laughs> นะเนี่ยก็ทำการเผาเพชรได้นะครับผมนะเราก็จะได้เป็น diamond ธรรมดามานะฮะก็ซึ่งเวลาขุดมันก็จะได้แบบเพชรมาอยู่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขามา มีประโยชน์อะไรบ้างนะฮะก็โอเค ลองมรกตมานะเนี่ยนะก็เผาได้ทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวผมจะ ลอง redstone มารอบนี้ ดูดิซึ่งเวลาเราใช้แบบ pickaxe ธรรมดาขุดเราก็ได้แร่มาแล้วนะแต่ เขาทำวงจรนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเวลาเผาปุ๊บก็จะได้แร่นั้นมานะก็ มันจะได้เยอะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ไม่น่าจะได้เยอะขึ้นอ่ะนะ ดูดิ อืม อืมตกใจเหมือนกันนึกว่าอะไรนะฮะ กระโดงมันจะค้าเป็นท็อตท็อตไฟได้ <laughs> diamond torch อะไรเงี้ย <laughs> นะตกใจหมดนะโอเคนะก็เผาเสร็จเรียบร้อยนะก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเผาไม้เผาไม้ไม่ได้นะฮะเผาเนื้อเอาเนื้อไก่โกนไหนมาไม่ได้เอา ไม่รู้นะ ซึ่งเราสามารถเผาได้หมดเลย เออเดี๋ยวผมขอลองเผาแร่อื่นดูนะแร่ที่อยู่ในนรกนะดูว่ามันจะเผาได้หรือเปล่านะมันอยู่ไหนโอเคอยู่ตรงนี้ เอ่อ ถ้าเราเอา ไม่มีอะไรที่เผาแล้วมันจะได้นะ ไม่มีนะโอเค เราจะลองแร่นรกดูนะ ปุ๊บ นะเผาได้อยู่เหมือนกันนะก็ถือว่า เอามาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะเอาแบบว่าเพื่อแบบ เปลืองเชื้อเพลิงเปล่าๆนะก็สำหรับ map นี้นะผมไม่รู้ผมไม่รู้ข้อดีมันจริงๆนะอันนี้คืออะไรว่าข้อดีมันมีอะไรนะก็ขออภัยด้วยนะก็ <laughs> นะมันทำให้แบบดูไซวอลขึ้นหรือเปล่านะแบบว่าไม่จำเป็นที่ ขุดแล้วได้นะเออนะก็อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วให้งั้นฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะก็เดี๋ยวสำหรับลิงก์ map นี้นะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไปใต้คลิปเลยนะครับผมนะก็บ๊ายบายผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม